มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปเบิ่งดงเห็ดผึ้งหวานกันจ้า
โอเค
อุ้ย ป๊าดน้องเล็ก อืมป๊าด อุ้ยอวบค่ะอวบ ดู อือหือ เห็ดเห็ดเห็ดผึ่งป๊าดน้องเล็กมีลูกพร้อมเลยดู
โอ้ยลูกสามลูกเลยต้นนั้น
อืมอันนี้พี่พี่ปิดไว้ก่อน
เออปิดไว้ก่อน
โอ้ไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยไม่เป็นไรหรอก
อือ
อืม ลืมใส่ถุงมือแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเห็ดอันนี้
นู่นนู่นพี่ไผ่ดอกหนูนู่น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 ดอกหนึ่งนู่นเห็นไหม
โอ้ว่ะเออ
เห็นไหม
อุ้ยทำไมเห็ดมันเยอะจังเลยปีนี้
อืม
ป๊าด อวบด้วย
อืม
อุ้ยว้ายดูขาดิ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยพี่เอ้ย
อุ้ยตาย ดูอะ
โอ้โห
โอ้โห ป๊าดอวบ
โอ้ขาวงามมากเลยนะ
เอ้า อืม
มีดอันนี้ไม่มีไม่มีนะ ถมถมไว้เลยพี่เออถมถมไว้นั่นมันไว้
จ้ะ ป๊าดดูขาน้องเล็กเอ้ยโอ้ยพี่ไม่เสียดายนะพี่ปาดทิ้งปาดทิ้งเลยนะ
อืม อืม
ดูดิความงามของมันอะ
อืม
อือหืออ่ะ
นู่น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 โอ้ยนู่นนู่นนู่นพี่ไผ่
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตายละทำไมมันอยู่ติดกันเลยนี่
ว้ายตายแล้ว อือหือ
อุ้ย ดอกงามซะด้วย
ว้าว
อุ้ยตายละ
โอ
อุ้้
ยพ่ออีแม่มันคืองามแท้
ย เฮ็ด ป๊าดคืออวบแท้ อุ้ยตายละน้องเล็กเอ้ย ทำไงดีวันนี้ทำไมจะเอาไปหมด โอ้ย คิดว่าจะไม่มีได้กินแล้วปีนี้
อือ
มาดู
อืม
อืม
เพิ่งเข้ามามันได้เลยนะเนี่ย
อืมเนี่ยตรงนี้เราเรากินข้าวด้วยพี่กินข้าวเรา
โอ้นู่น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 พี่ดอกหนึ่งนู่นโอ้โหเป็นกลุ่มเลยพี่
ไหน อ้า อันนี้พี่อุ้ย
ว้ายตายแล้ว
ป๊าดน้องเล็ก
นู่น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 โอ้ยมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดกับลูก
อุ้ย ป๊าดน้องเล็กดูมีแต่ดอกใหญ่ๆเอานี่เอาเดี๋ยวดอกนี้ก่อนเอาดอกนี้ก่อน
โอ้โห นี่นี่เอาดอกนี้ก่อนโอ้ตาย
ลูกมันเนี่ยนี่ลูกมัน
อือหือ
ก้อยเอ้ยทางนู้นมีไหมก้อย ป๊าด
เห็นเงียบๆแบบนี้
ได้เยอะอยู่เหรอ ป๊าด
โอ้ยสามดอกติดกันพี่น้องเอ้ยดูดูดู
โธ่ ป๊า ด ป๊าด
ดู
ว้ายดูทางนู้นอุ้ยตายละตาย้ละตายละ
โอ ยดูนู่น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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมทำไมอุ้ยตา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 ยดู โอ
โอ้นี่พี่ไผ่ดูนั้นดอกนั้นน่ะตูมงามมากเลยนะเออ
้ เอ้า เอ้า โอ้ตาย
อือฮะ
ดูดิ
อือฮะ
น้องเล็ก ป๊าดเก็บสะกอนเหาะ
ฝันไปปะเนี่ย
เบิง ป๊าดพี่ฝันไปไหมเนี่ย ใหญ่มาก โอ้ยตายแล้วทำไมจะเอากลับบ้านหมดทีวันนี้โอ้ยนั่นน้องเล็กนั่นดอกนึงนั่นเห็นไหม
เห็นอยู่เออหนูนั่นน่ะแหละที่ที่ที่น้องเล็กบอกพี่นะ
นั่นน่ะ
อ่ะตัด
อุ้ย
ตัดตัดขาตัดขา
ตัดโอ้ยตายละตายละตายละ
เก็บไว้ก่อนค่อยตัด
อ่ะเก็บไว้ก่อนเหรอ
อืม
นี่นางเก็บดอกนี้มาให้พี่หน่อยเออดอกให้พี่ให้น้องหน่อย
จ้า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 คุณน้องจ๋าจ้า อุ้ยดูดิป๊าด
ดูพี่น้องดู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 
ว้ายเบิง
ดู
เบิงโอ้ยอีหยังเนี่ยเนี่ย โอ้ยอีหยังก็มันก็ลายดูนี่น้องเล็กอุ้ยตายละตายละพี่ตัดไม่ทันละพี่จะกองไว้ตรงนี้แหละเอา
อ่ะ เก็บมากองกันไว้ก่อนก็ได้อ่ะพี่เอาเอาดู
เอ้ย อุ้ย
โอ้ยมึงพี่น้องมึงดอกนี่ดู
ป๊าด
อีปออีแม่
น้องเล็กนี่เห็นไหม
จะเห็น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 โอ้โหนี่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 ดอกคู่กันพี่ไพ
อุ้ยอันนี้ มันแก่ยังเนี่ยโอ้ยป๊า
นี่นี่เอาดอกคู่นี้ก่อน
ด อ
นี่เอาคู่กันก่อน
ืมโอ้ยนี่มันแก่แล้วมั้งนี่
ไม่ไม่อันนี้
เนี่ย อุ
อือ้
ย จ้าอย่าดูปฏิทู เฮ้ยตายละ ทำไงดีอะเดี๋ยวพี่จะเก็บต่ออีกไหมเนี่ยมันมีเยอะอยู่
นี่นี่นี่พี่ไพมาเก็บดอกนี้ด้วยนี่นี่นี่
ป๊าด
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปรวมกันก่อนค่อยตัดขา
โอ้ยตายละทำไมทำไมเห็ดมันอวบจังเลยอยู่นี่
เนี่ย
ดูดิ
นะ
เอ้าเธอนี่ตาดีเนาะไหนอะ อ้า
นี่นี่ว้ายตายแล้วพี่น้องดู
ป๊า ด สูโอ
ดู โอ้้ย my god
ย กำลังกินทั้งนั้นเลยเนี่ยอุ้ยถ้าเรามาไม่ทันมันก็ ป้าดูยังเล็กดูดิมันเกิดได้ไงวะ
อือฮะ
อุ้ยเนี่ย เก็บออกมาก่อนอุ้ย
นู่นฝั่งนู้นอ่ะโอ้ยมันมีลูกด้วยอ่ะ
โอ้ยน้องเล็กดูดิ เออดิมีลูกด้วยแต่อวบมากเลยนะเนี่ยป้าดดูก้อย
อือฮึ อือฮึ
ขามัน
อือฮึ
เงือง เปิดน้องเล็ก
อืมจ้ะโอ้โห
กำลังอวบอวบโอ้ย
โอ้โห ดอกนี้
อืม ตายละ อุ้ยที่เราไม่ไม่เข้ามาเมื่อกี้ก็ก็ไม่เจอ
อือฮึ
โอ้ยมีอีกเนี่ยน้องเล็กดูอุ้ยเนี่ย
โอ้อันนี้มันอยู่ข้างทางเลยดูนี่
ข้างทางเลยเนี่ยคนเดินไม่เห็นเลยเหรอ
เนอะอือฮึ
โอ้ยตายละ เนี่ยโอ้
อือฮึ
ป้าดไม่อีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้ยพี่น้องเมืองดอกนี่
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วโอ
อุ้ย ตายตายตาย้นี่อีกน้องเล็กดูดิน้องเล็ก
ย อืม
น้องเล็กดูดิ
โอ้มันนอนแล้วอันนี้มันเริ่มแก่แล้วพี่ไม่เอาแล้วอันนี้อืม
ปฏิทู เออไม่เอาแล้วเนาะ
อืม
มันแก่แล้วโอ้เสียดายจังเลยอันนี้
อืม
โอ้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 
โอ้ยพี่ไพ่น้อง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 โอ้ my god
ดูน้องเล็ก้
โอ สวยมาก
อุ้ยดู
โอ้ยตายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วหัวหักของพี่อือ
โอ้โห
โอ้ดังกุว่าจันวะ
ดังปุ๊เลยโอ้โห
อืมดูดิ ตาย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 นี่เนี่ย
มีดอกน้อยๆก็มี
อันนี้พี่เหยียบด้วยเนี่ย เมื่อกี้ <laughs> เดินผ่านไม่เห็น มีอีกเหรอ ไหนจังเลยดูดิ
โอ้ยนู่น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 พี่ไพ่นู่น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 ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยเนี่ยดูดิ
ว้า วถู โอ้ยตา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 ย
โอ้ยตาย
ตายตายวันนี้
โอ
จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
้ยตายนอนเฮ็ดแล้วบัดนี้เอ้ยพี่น้องเอ้ยมาอ่อนซ่อนน้ำแน่นี่
อืม อือ
ดู
โอ้ย
คือมาหลายคักแน่แท้นอนพูนมึงดอกพุ่น
โอ้ย
ดอกนี้ก็ตะโมอยู่นี่โอ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้ยสูอืมมันคือหลายคักหลายแน่ใช่ปะเนี่ยแต่จะ
นู่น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 ดอกนู่น
คือเสียเอาไปเบิดตรงหลาแบบนี้
โอ้ยห้ามมีรถคันใหญ่อยู่ดอกเอาไป
โอ้ย
พุ่นนะ
ไหนมีอีกเหรอ
นั่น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 
เอ้า โอ้ โอ้ยตาย ดูน้องเล็ก ป้าเราได้กี่กองแล้วอันนี้แก่นิดนึงแต่ว่าช่างมันเถอะเอาได้อยู่มันแข็งขามันแข็งอยู่
อือฮะ
เห็นไหม
อือฮะ
ป๊าดไหมคือสะอ่อนคักสะอ่อนเนี่ยใช่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง มีอีกได้กี่กองแล้วเนี่ยอ่ะคราวนี้เก็บนะคราวนี้ เพราะมันเยอะจัดแล้วเนี่ย
อืม
อุ้ย อุ้ยว้าว
อ่ะ อ้าวอันนี้ก็มี อยู่
โอ้ยลูกมันเนี่ยลูกมัน
อยู่น้ำดากอยู่นี่ นี่
อุ้ยเกือบเหยียบป่ะจ๊ะ เบิง
เอ้า
เออ อุ้ยหูยขาวอวบอื
อือหือ
ถ้าเป็นสาวๆก็กำลังกินนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็นไหม
อืม ตะมุตะมิเลยนี่อันนี้
ตามูตามี
โอ้
มันคือหลายคือเดี๋ยวนี้
ย
มีเยอะอยู่
เก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแค่นี้ก็แล้วเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวสิให้เมืองอีก
อืม
คลิปต่อไป
มันหลายโพดอืม
อืมแค่นี้ก็เนาะจ้าสวัสดีค่ะคุณนะ